ครับผมสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดวิวคลิปวิดีโอของ TikTok นะผมทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนๆคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนๆได้เลยนะเพื่อนๆจะเข้าสู่เว็บไซต์ SPESMM ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น QR code ด้านล่างที่เพื่อนสแกนให้สู่เว็บไซต์ได้เลยนะหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วเพื่อนๆกดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้กันก่อนได้เลยนะผม คลิกเข้ามากรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะผมหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะผมกดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนๆในส่วนของหน้าเมนูครับสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนๆเลือกเลยนะผมเลือกในส่วนของ TikTok ได้เลยเลื่อนลงมาเพื่อนจะเจอหมวดหมู่ตรงนี้นะคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนๆเลือกเลยนะผมเพื่อนๆเลือกในส่วนของเพิ่มยอดวิวตรงนี้ได้เลยนะบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผมเลือกเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆในส่วนของคำอธิบายก็อ่านกันด้วยนะ ในส่วนของลิงก์ไป copy ลิงก์ ในส่วนของคลิปวิดีโอ TikTok เพื่อนได้เลยนะก็จะเป็นคลิปวิดีโอ TikTok นี้นะผมตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่100วิวแล้วคลิกเข้าไปนะผมก็กด copy ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะผมด้านขวานี้นะผม copy มานะผมแล้วก็วางลิงก์ได้เลยนะ ใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสัก 1,000 วิวเลยแล้วกันนะผมก็กดส่งได้เลย เอาขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ตอนนี้ยอดวิวของเรากำลังจะเพิ่มเข้ามานะผมก็รอสักพักหนึ่งนะในระหว่างที่รอเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์เพื่อนเลยละกันนะในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อให้บอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผม ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่นะผมเลขรหัสออเดอร์บอกอยู่ตรงนี้เลยนะรายละเอียดต่างๆจะบอกอยู่ตรงนี้นะผมสถานะจะบอกอยู่ด้านขวานี้เลยนะผมถ้าเสร็จเรียบร้อยจะขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะ อันนี้ส่วนของเมนูบริการนะก็จะบอกบริการต่างๆในเว็บไซต์เขาแนะนำให้กับเรานะผมเมื่อสนใจบริการไหนสามารถสั่งซื้อบริการนั้นที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะ ในส่วนของเมนูเติมเงินนะจะมี2ช่องทางการเติมให้เพื่อนเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code หรือว่า TrueMoney Wallet นะครับยกตัวอย่างเพื่อนดูเป็นสแกน QR code เลยแล้วกันนะผมใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมแล้วก็กดจ่ายได้เลยนะ ขึ้น QR code อย่างเงี้ยเข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้ผมไปแชร์ให้คนอื่นๆได้เลยนะผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยทีเดียวนะหรือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างหนึ่งให้กับเราเลยนะ ในส่วนของเมนูรับของขวัญนะเพื่อนสามารถมารับในส่วนของยอดวิว TikTok ได้ฟรีๆที่เมนูนี้ได้เลยนะ ก็วางลิงก์ลงไปใส่จำนวนที่ต้องการนะกดรับของขวัญได้เลยนะจะได้ในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆเลยนะครับผม ในส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือนะหรือว่าเมนูติดต่อแอดมินของเรานั่นเองนะเพื่อนสามารถมาติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะกรอกรายละเอียดต่างๆไปนะหรือจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้กดส่งตั๋วไปได้เลยนะ หรือว่าเพื่อนจะสแกน add ไลน์ตรงนี้ก็ได้นะปุ่มไอคอนไลน์เนี่ยครับผมก็จะเป็น QR code เพื่อนสแกน add ไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อน24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผม ตอนนี้ผมคิดว่าในส่วนของยอดวิวที่ผมเพิ่มไปนะผมได้จะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะผมต้องเข้าไปเช็คดูก่อนนะครับ อันนี้100 กว่าวิวแล้วผมกด refresh ดูเลยนะ เรียบร้อยแล้วผมเพิ่มเป็น 1,800 วิวกันแล้วนะผมก็แป๊บเดียวเองเท่านั้นนะผมยอดวิวของผมก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะผมก็สุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์ SPE SMM นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดผู้ติดตามอะไรต่างๆให้เพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะผมเราสามารถใช้งานได้เช่นกันนะผมหากเพื่อนสนใจใช้บริการเว็บไซต์สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนๆได้เลยนะเพื่อจะเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ